ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ แล้วก็ฝากทักทายไปกับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นของขวัญพิเศษนะคะ ไม่ว่าคุณจะติดตามในช่องทางไหนก็ตามนะคะ มาเพื่อที่จะให้ทุกคนทบทวนเรื่องกรวยพลังงาน เพราะว่าวันนี้เป็นของขวัญที่จะให้ทุกคนนะคะ เข้าใจว่าชีวิตคุณสามารถเป็นผู้กำหนดชะตากรรมชีวิตตัวคุณเองได้ และตัวคุณเองเท่านั้นเป็นผู้ที่จะต้องเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของตัวคุณเอง ด้วยการผลักดันนะคะในเรื่องพลังงานชีวิตของตัวเองให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือเป็นนายเหนืออารมณ์และความรู้สึกและก็ขับเคลื่อนนะคะเหมือนคุณขับรถอ่ะคุณขับรถคุณปล่อยพวงมาลัยได้ไหมจ๊ะที่รักนะคะคุณจะต้องนะทำหน้าที่ในการเหยียบนะคะในเรื่องราวคันเร่งและนะคะต้องเหยียบเบรกในกรณีที่ต้องหยุดเข้าใจไหมคะและพวงมาลัยอยู่ในมือของคุณนะเป็นเรื่องที่นะคะระหว่างการขับเคลื่อนนะคะคุณจะต้องคอย control อยู่คุณจะใช้สองมือ control นะนี่คือตามหลักกฎหมายนะหรือคุณจะใช้มือเดียวหรือคุณจะนะคะ ใช้ในเรื่องเรานะคะในเรื่องเราที่คุณจะถนัดในการขับรถ <laughs> เอาที่สำคัญนะคะถ้าถูกต้องตามกฎหมายก็คือต้องจับพวงมาลัยและดูแลในเรื่องเรากระบวนการขับรถให้นะคะมันปลอดภัยโอเคไหมทีนี้ในหัวข้อของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในค่ำคืนนี้นะคะมันสำคัญตรงที่เราลืมไปว่าเรารู้เรื่องพลังงานเรา ขับเคลื่อนพลังงานมาสักระยะหนึ่งและที่สำคัญหย่อนในเรื่องราวการปฏิบัติเริ่มที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบที่เคยเป็นมาในอดีตนะดังนั้นเนี่ยเมนทอโลจีมาเตือนทุกคนทุกท่านสำหรับสายที่นะคะจะใช้ชีวิตระดับพลังงานรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับพลังงานรู้ว่าตัวเองคือนะคะมีพลังความคิดคำพูดการกระทำและการนะในเขาเรียกว่าความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นพลังงานและ ทั้งหมดก็คือพลังงานสรุปก็คือเงินก็คือพลังงานข้าวของสิ่งของเครื่องใช้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็เป็นพลังงานเราอยู่นะคะในโลกแห่งพลังงานทุกมิติโอเคแต่ เราไม่ขับเคลื่อนพลังงานให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลก ที่บอกว่าไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกโลกเนี่ยนะคะมีในเรื่องราวของการไม่หยุดการขับเคลื่อน แต่เราทำมั่งไม่ทำมั่งนะคะมันเป็นเรื่องราวของนะคะเจตจำนงเสรีที่ไม่มีใครมาบังคับคุณเพราะพลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ในตัวคุณไม่มีใครเข้ามาหือลือมาสั่งมาอะไรนอกจากคุณจะขับเคลื่อนด้วยความรักในตัวคุณเองเท่านั้นเองโอเคไหมอ่ะวันนี้นะคะจงผลักดันตัวเองให้อยู่ในระดับพลังงานที่ดีคำว่าพลังงานที่ดีดูจากตรงไหนนี่คือกรวยพลังงานคุณหาได้ใน Google ไม่ได้เป็นความลับนะจ๊ะ ไม่ได้มีความลับแล้วนะคะในเรื่องของกรวยพลังงานคุณหาดูได้เลยนะคะชัดกรวยพลังงานถ้าอยู่ต่ำๆแบบเนี้ยนะคะมันเป็นกรวยพลังเขาเรียกพลังงานด้านต่ำนะคะเขาเรียกว่าพลังงานความ เกี่ยวกับความเลยน่ะละอายแก่ใจหมายความว่านะคะ ไม่มีศีลไม่มีธรรมอะไรเงี้ยนะคะในเรื่องราวของคลื่นพลังงานต่ำๆมันอยู่ประมาณนี้แล้วมันเคยที่เคยอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นวิธีการผลักดันชีวิตนะให้อยู่ในคลื่นพลังงานสูงๆนะคะมันเริ่มสกอร์นะคะเดี๋ยวมันทอยจี้ให้ดูอย่างชัดเจนอีกสักครู่นะคะมันเริ่มสกอร์นะคะตั้งแต่ความภาคภูมิใจในตัวเองมันมีตัวเลข175นะคะในระดับกรวยพลังงานแล้วก็ขึ้นไปคือความกล้าหาญนะคะจะมีในเรื่องสกอร์200นะคะ200 200นะคะ courage 200คือตัวนี้เลยนะคะกลางๆตรงนี้แล้วถ้าเกิดขึ้นไปอีกนะคะในเรื่องราวของการที่ มีในเรื่องราวแรงปรารถนา มีในเรื่องราวของการยอมรับนะคะยอมรับในสิ่งที่เป็นพลังอำนาจของตัวเองนะคะในเรื่องราวของการที่มีนะคะความรักคะแนน500นะคะสนามพลังงานของความรักคลื่นของความรักเนี่ยนะคะเป็นคลื่นพลังงานสูงถึง500นะคะคลื่นแห่งความร่าเริงเบิกบานนะคะ540คลื่นในความสงบสันติสุข600คลื่นในการที่รู้รอบทั่วขอบจักรวาลนะคะคือเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านใช้ enlightenment คือคลื่นข้างบนสูงสุดนะคะนั่นแหละจะเป็น ultimate consciousness นะคะนั่นเป็นเรื่องราวของการไร้ขีดจำกัดในสติสัมปชัญญะนะคะแล้วอยู่บนสูงสุดในเรื่องของคลื่นพลังงานโอเมกา โอเคไหม ส่วนคลื่นข้างล่างคือคลื่นอัลฟา คลื่นอัลฟาเนี่ยเป็นคลื่นของนะคะบรรดาของผู้ที่ไม่มีสติสัมปชัญญะการที่มีความกลัวมีความโกรธความโมโหความโลภโมโทสันนะคะอันนั้นทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็มีความ ไม่มีศีลไม่มีธรรมอย่างที่เคยพูดอันแรกอะเนาะมันก็จะมาเข้าอยู่ในเรื่องราวของคลื่นพลังงานต่ำๆดังนั้นวันนี้เอาหัวข้อสั้นๆง่ายๆนะคะนั่นก็คือว่า นะรู้จักเรื่องพลังงานชีวิตแล้วนะคะจงเลือกนะคะให้ตัวเองเป็นบุคคลเป็นเจ๊ดันชีวิตตัวเองไปอยู่ขั้วสนามพลังงานสูงๆให้กับตัวเองเสียนะคะถ้าเกิดต้องการเริ่มต้องการรวยเริ่มจากนะคะการที่คุณนะอยู่ในสนามพลังงานดีๆก่อนถ้าคุณอยู่ในสนามพลังงานดีๆพลังงานสูงๆนั่นแหละบรรดาคลื่นนะคะคลื่นของการที่คุณจะไปปะกันคือคุณจะไปปะคลื่นของพลังงานนะคะที่เกี่ยวกับเงินพลังงานโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ดีๆมันอยู่คลื่นสนามพลังงานสูงๆหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยจงนะคะยกจิตยกใจตัวคุณเองให้ไต่ลำดับจริงๆไม่ต้องไต่นะเพราะความเป็นมันไม่ต้องไต่นะคะเพียงแค่คุณระลึกได้ว่าคุณคือความรักความเมตตาสูงส่งในตัวคุณคุณก็โดดปี๊ดขึ้นมาแล้วนะคะคุณก็โดดปี๊ดมาคือสู่คลื่นสนามพลังงานนะคะที่เหมือนเปลี่ยนโลกทางจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไต่ขึ้นบันไดนะคะต้องเปิดประตูอะไรต่างๆคุณสามารถทะลุมิติและความไวของจิตอ่ะเร็วกว่าแสง ความไวของจิตเร็วกว่าแสงทองอีกทีหนึ่งความไวของจิตเร็วกว่าแสงนะคะเราเคยเรียนใช่ไหมความไวของแสงเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะนะคะมันทอยที่จำตัวเลขไม่ได้แต่จิตไวกว่านั้นเยอะเลยนะคะจิตของเราไวกว่านั้นเยอะเลยแค่คิดนะคะถึงนะคะ สถานที่คุณจะไปสักที่หนึ่งอย่างเช่นว่าตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้คิดถึงมันดิฟนะคะภาพมันดิฟมันก็อยู่ในหัวแล้ว <laughs> ตอนนี้จิตมันถึงมันดิฟเรียบร้อยแล้วน้ำทะเลมันดิฟใสยังไงนะคะแล้วหมู่เกาะของมันดิฟนะที่พักเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนแล้วนะคะจะมีเรื่องที่พักที่มีน้ำทะเลลอดใต้ที่พักมันฟินขนาดไหนแค่เนี้ยคุณก็ไปถึงมันดิฟแล้วจิตคุณไปไวกว่าแสงอีกนะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวตรงนี้แหละนะคะมันทอยจี้เอาหัวข้อสั้นๆง่ายๆเพราะมาดึกแล้วนะคะฝากไว้ด้วยความรักและปรารถนาดีนะคะดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องการมีความสุขความสำเร็จอะไรยังไงเริ่มที่ผลักดันนะคะเป็นเจดันผลักดันจิตใจของคุณให้ยกสูงเหนือเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันบีบคั้นเพราะให้รู้เลยว่าที่มันมาปัจจุบันคือผลงานของเราล้วนๆนะคะจากอดีตที่ผ่านมาเรามีหน้าที่ที่จะเดินทางไปข้างหน้าสร้างใหม่ง่ายกว่าเยอะเลยโอเคไหมสร้างใหม่ง่ายกว่าเยอะเลยสร้างในสภาวะจิตสูง สร้างในสภาวะจิตสุขสร้างในสภาวะจิตเบิกบานสร้างในสภาวะจิตนะคะที่ กตัญญูนะคะถ้าคุณเริ่มนะคะในเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะคะกับการใช้ชีวิตใหม่ก็ให้เริ่มจากคลื่นพลังงานสูงๆในความรู้สึกของคุณค่ะและไม่ต้องห่วงนะความรู้สึกของคุณมันไม่ได้ยากหรอกเพียงแค่รักตัวเองให้มากพอคุณก็จะให้ตัวเองพ้นทุกข์และการที่จะพ้นทุกข์ได้เริ่มจากโลกภายในก่อนและโลกภายในจะจัดสรรจัดสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาใหม่มาให้คุณที่ไม่เหมือนเดิมต่อไปเพราะคุณเป็นคนสั่งด้วยการที่ให้มันแตกต่างไปจากเดิมขอให้ทุกคนโชคดีค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่บ๊ายบายนะคะ